วัสดีค่ะ พี่กุ้งกดสิวนะคะ เราต่อจากตรงนี้นะคะ เราต่อเป็น Ep2 กันนะคะ เมื่อกี้ก็ให้น้องเบรกไปนิดนึง น้องถามพี่กุ้งว่า พี่กุ้งครับ ผมต้องกดอีกกี่ครั้งครับ ถ้าเป็นผิวแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นสิวแบบนี้นะลูก มันจะนับนิดนึงนะลูก เจ็บหน่อย เดี๋ยวพี่จะยังไม่กดเม็ดอักเสบแล้วกัน เดี๋ยวเม็ดอักเสบเดี๋ยวจะเริ่มเจ็บ ถ้าสิวแบบนี้นะลูกนะ เราจะนับเป็นจำนวนครั้งยังไม่ได้ เพราะอะไรถึงนับครั้งไม่ได้ เพราะว่าลูกค้าเป็นสิวแบบทุกอนูรูขุมขนนะคะ อย่างน้อยๆ พี่กุ้งจะต้องทำการขอกดดูก่อนสัก 4-5 ครั้ง จะเพิ่งเก่งนะลูก เจ็บนิดนึง ถ้าพี่กุ้งทำการกดสัก 4-5 ครั้ง เพื่อดูปริมาณสิวที่ออกนะคะ บวกกับลูกค้าใช้ครีมตามแนะนำนะคะ หลังจากนั้นพี่กุ้งถึงจะสามารถการันตีให้ได้ว่ากี่ครั้งหายนะลูกนะ นิดนึงนะลูก มันขึ้นทุกอนูรูขุมขนเลยทีเดียว ไม่ได้ขึ้นเฉพาะตรงนี้นะคะ นี่เห็นไหม แต่ตรงนี้บอกก่อนนะคะ ยังไม่มีคลิปนะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่กุ้งจะทำที่หน้าก่อนนะคะ ทำที่หน้าก่อน เพราะว่าเอาที่น้องไหวก่อนนะคะ แล้วค่อยตามกันไปเรื่อยๆนะคะ
ดูใจ
เงยหน้านิดนึงนะลูก แต่ดีนะใต้น้ำไม่มีนะคะ มันจะมีแค่ตรงกรอบนี้
เป็นจากคุณพ่อ มันเป็นจาก มันเป็น คุณพ่อ
ไหวอยู่ไหมลูก ได้อยู่ไหม ได้อยู่นะ ถ้าเวลาที่ลูกค้าเจ็บนะคะ ไม่ใช่พี่กุ้งพูดย้ำนะลูก แต่ว่าพี่กุ้งพูดซ้ำบ่อยๆ เพราะอะไร เพราะมันคือเรื่องจริงลูกนะ เพราะเวลาที่ลูกค้าเจ็บเนื้อผิวลูกค้าจะเริ่มบีบตัว พอเนื้อผิวเริ่มบีบตัวเวลาการกดนะคะ หัวสิวจะไม่สวย พอหัวสิวไม่สวยปุ๊บ เวลาการกดนะคะ หัวออกไม่สุดออกไม่หมดกลับไปเป็นไงคะ อักเสบและระบมได้นะคะ การกดของเราเราถึงบอกว่าเราจะกดได้มากเม็ดนะคะ อยู่ที่ลูกค้าเป็นองค์ประกอบนะคะ บางคนตั้งใจมาอยากเอาได้เยอะๆครับพี่กุ้งอยากให้หาย แต่คือใจอะสู้นะลูก แต่บางทีคือผิวมันไม่รับ ถ้าผิวมันไม่รับเราก็ต้องพอนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราเน้นกดแบบว่าไม่ให้ผิวเสีย ไม่ทิ้งรอย แต่ถ้าหากเราบอกว่าคือไม่ได้นะหนู ต้องเอาให้หมด อย่างนั้นคือทิ้งรอยแน่นอนนะคะ ตรงนี้น่าจะไม่ได้แล้วแหละ อ่ะเสร็จไม่นี้ให้น้องซะหน่อย แล้วก็ฝั่งนี้เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนนะคะ 1 2 3 นะคะ นี่เห็นไหมหัวออกแล้วนะคะ หลังจากที่เราเคลียร์สิวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไม่ลืมนะคะ เราไม่ลืมทำอะไรคะ เช็ดทำความสะอาดผิวนะคะ ด้วยน้ำตบผักเอนไซม์พืชนะคะ เช็ดทำความสะอาดผิวลดการอักเสบของผิว หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเช็ดทำความสะอาดเสร็จเราก็จะมาร์กลดเชื้อสิวด้วยตัวละลายหัวสิวค่ะ ลดเชื้อสิวลดอักเสบนะคะ มาร์กลดแดงผิวด้วยอะโลเวล่าเจล เป็นว่านหางจระเข้ลดการแดงแห้งลอกของผิวนะคะ มาร์กล้างสารพิษผิวฟื้นฟูผิวนะคะ ด้วยมาร์กสาหร่ายลดสิวเวอร์ชันพี่กุ้งกดสิว ผิวที่ติดสารมาฟังพี่กุ้งนะลูก สิวที่ขึ้นทุกอนูรูขุมขน คุณต้องพอกมาร์กค่ะ เพื่อล้างสารพิษสารเคมีสารตกค้างใต้ผิว ทำให้ผิวของคุณแข็งแรงนั่นเองนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบพระคุณค่ะ